เอ้ย ตรงนี้อุ้ย นี่ครับใหญ่แน่ ลุยโอ้โหงัดถังพัวรถเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งโขดหมูดอยู่ผู้เดียวอีกแล้วครับดอกนี้ เฮ้ย มุกกล่องอาจจะไก่แน่ก็ขออภัยด้วยครับ มาผู้เดียวครับมัน ไม่รีรอ กีมกีมมันขึ้นได้ไหมนี่ไหม นี่ เฮ้ย ใครเห็ดละโงกทั้งนั้น คือหรูหราแท้บัดนี้พูดนะ อ้าทั่วหมูบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบักนี่ ของแท้อีกแล้วผู้เดียวจนเปียเนี่ย อืมหมูบักใหญ่ ผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะผม วันนี้ก็อยู่กับผม ตั้มพาเลาะเด้อพี่น้อง ต้องขออภัยครับเศร้าแน่นนิดนึงครับโอ้ยเมียแห้งครับขึ้นดอย มื้อนี้พาพี่พาน้องมาขึ้นดอยครับเก็บเห็ดเด้อ ได้ยินข่าวว่าเห็ดละโงกออกครับพี่น้องครับก็เลยออกมาตามล่าครับมื้อนี้เบิ่ง บรรยากาศรอบๆครับผมโอ้ย มื้อนี้มาขึ้นดอยสูงแล้วพี่น้องครับแต่ก็เกิดอยู่แต่ว่าก็ ห่างๆครับผมแต่ก็มีพ่อได้เก็บอยู่จังไดก็ ฝากท่านผู้ชมไปติดตามชมนะครับผมว่าไปลุ้นน้ำกันนะว่าบ่าวดำสิทธิ์มานบ่นะครับมื้อนี้ สายเดียวเด้อพี่น้องบ่มีตากล้องครับมื้อนี้ไปลุยกันครับผม นี่แหละคือสิ่งที่ตามหา โอ้บูปลากันเด้อ นี่ครับนี่คือสิ่งที่ตามหานี่นี่ ดอกไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตได้ไหมครับ ลุยเลย ลุยเลยครับลุยเลยชั่วนี่เอ้ยดอกบักไงครับ ยอด <laughs> ตั้งโขดหมูดอยู่ผู้เดียวอีกแล้วครับดอกนี้ เฮ้ย ผ่านของแท้แล้วครับ นี่ครับอีกหนึ่งไข่หมึกใหญ่ <laughs> พอสองไข่ได้ครับบาทนี้ บาทนี้มาพอไข่มันสองไข่เลย ดอกใหญ่มันอยู่ข้างลุมครับบาทนี้ไข่มันอยู่เทิงๆนี่ครับ สองดอก เป็นเห็ดละโงกเลี้ยง โอ้ ใกล้ๆกันเลยครับ นี่ อีกดอกนึงครับ ย่างเห็นมาตาไก่เลย ของแท้ของแท้ นี่ครับนี่นี่ ของแท้นี่ครับส้มไง หยาดเงียนมันครับเอ้ย ตรงนี้อุ้ย นี่ครับใหญ่แน่ ปาดโถ มึงครับท่านผู้ชมครับ ขาคืบ อุ้ยสวยครับสวยหมานแห้งครับหมานแห้งครับมานี่ ถือของแท้ของแท้ ของแท้อีกแล้วครับ ดอกเดียวโคตรหมดโอ้อยู่ผู้เดียวโดดเนาะ แล้วบ่เอาหมูเอาพวกมานำ <laughs> มาลุยครับ ลุยโอ้โหงัดถังพัวรถ ผ่านของแท้แล้วดอกนี่ นี่แหละสิ่งที่ตามหาแล้วครับ ขออนุญาตลุยเลยครับบาทนี้โอ้ยมาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับมาแล้วครับ ไปเก็บเห็ดระโงกน้ำเพิ่นนะครับ อี พี นี้ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เด้อครับผม สองละ มื้อนี้สายเดียวเด้อครับท่านผู้ชมครับบ่มีตากล้องขออภัยครับผมนี่ งามครับผม เจออีกหนึ่งดอกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่งานเลยครับผม ดอกนี้ เกือบบานแล้ว เกือบว่าเป็นจุ่มแล้วเกือบบานแล้วพี่น้องไหมย่างไปย่างมากครับมาพออีกแล้วครับ เห็ดระโงกเหลือง เมียเศร้าหับครับปีนดอยครับ <laughs> โอ้สมปีนดอยสูงอยู่ดอกมื้อนี้ครับ ถึงสิเมียกะคุ้มอยู่เด้อได้เก็บได้บายแล้วล่ะ ลุยเลยเฮา ไม่รีรอ สวยๆอย่างนี้ต้องลุยอย่างเดียว นี่ครับผม โอ้สวยงามมากเหลืองอุ้ยครับ เหลืองเหลือง เหลืองเออเหลืองเออ นี่ครับสองดอกเหลืองๆงามๆครับ ดอกเดียวครับดอกนี้ อืม อืม เปิดออกมาใจวาย ขาวอ้วสัว ถั่วงามครับ นี่ครับ ก็ยัดครีมครับผมบัดนี้โอ้ยหมานแห้งแล้วพี่น้องบัดนี้ถึงสิดอกบ่ใหญ่ก็ ถือว่าหมานครับผม ภาคเหนือเฮาเกิดแล้วครับเห็ดระโงกบาดนี้ได้บายแล้ว <laughs> อู้เหลียงงามเนาะ
เห็นว่า เรียนเขามาเหมือนนอกเหมือนนอนเหมือนนั่ง
นี่ครับสองดอกตรงนี้
เออ เมื่อเกิดทำนั่นบอกเหมือนนอนว่ามัน
นี่ครับอีกดอกนึงปล่อยแล้วครับ น่าจะเป็นไข่ ไข่อีหลีอุ้ย เป็นไข่ครับเป็นไข่ป่ะนี่ นี่ครับ อีกหนึ่งไข่ครับผมนี่ครับมีคนมาพอแล้วบานเบิดเลยสองดอก เสียดายเนาะน้องถ้าว่าพอจุ่มๆสิไข่สิงามอยู่ครับ เก็บตัวบาทที่นี่ สู้ บ่ได้กินก็ได้เสียมันนะพี่น้องเอ้ย เห็ดบานก็ได้ครับนี่ครับสองดอก เหลียงเออเฮ้อเหลียงเออเฮ้ออุ้ยสองดอกตัวนี้ ดอกนึงดอกหนึ่งอยู่ในขี้ดินครับ <laughs> โอ้ หมุนบ่ทันพ้นขี้ดินอยู่ ก็ยังเห็นอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> อยู่ใต้บันไดก็ยังเห็นอยู่ว่ะ ตาดีเติบเลยเนาะคนเฮาก็ได้เนาะ นี่ครับ สองดอกครับผมจิ้วจิ้ว ปล่อยแล้วครับวันนี้แต่ว่าเป็นบาน <laughs> บัดนี้บานครับผม อุ้ยพุ่นจูมอยู่ทั้งพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น นั่นนั่น จูมอยู่ทั้งพี่ครับจูมอยู่ทั้งพี่ นี่ดี ได้จูมบัดนี้ครับนี่แหละแนวต้องการ ใครกับบุปผาได้พี่น้องครับได้จูมมันเนี่ยมันงามแห้งครับนี่ สุดยอดครับผม ปล่อยเลยครับท่านผู้ชมครับสองดอกด้วยบานนี่ โอ้ยอยู่ลืมหิน โมเมนต์สองครับแม่หลายดอกอยู่คือเดบุนี่ เดี๋ยวเบิ่งครับเด้อท่านผู้ชมครับ อืม ของแท้ครับของแท้มือนี้ <laughs> นี่สองดอกครับผม นี่ดอกนึง นะ อยู่ในซอกมันนี่ก็ยังเห็นนี่ <laughs> อุ้ย กินในเครื่องเดียวข้างขี้หินพุ่น โอ้ยตายตายตายเสียดาย ในเครื่องเดียวครับ เจอสองไข่ครับสองไข่ ฟันนี่เจ๊หน่อยครับดำปื้อๆ อุ้ยสาม เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเนอะ ป๊าดพี่ อยู่ใต้นี่พร้อมเนอะนี่นี่นี่ คุณนะพี่ไข่หนึ่ง เกี่ยมก่อนขออนุญาตเกี่ยมเนอะ ขออนุญาตเกี่ยมครับ ทั่ว ฝันดีๆก่อนโอ้ฝนตกใส่เนาะ เพิ่นก็อยากเปียๆดำๆจังหน่อย อีกดอกนึงครับ มุมกล่องอาจจะ ซ้ำเดิมเนี่ยก็ขออภัยด้วยพี่น้องครับเหนียว หอยคอมาเลย นี่ครับผมสามดอกแจ่มๆเลยไปย่างมามาปล่อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยทางออกครับ ขึ้นดอยก่อน สองดอกครับสวยๆสวยๆ อื้อ อยากเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงครับนี่ อู้ สวยงามครับผมสองดอกเลยอยู่นี่ มุมกล่องอาจจะไกลเนี่ยก็ขออภัยด้วยครับ มาผู้เดียวครับมันโอ้ยหักเลย <laughs> กระตาผ้าปิ่นพี่น้องหักซ้ำมัน นี่ดอกนึงครับ มันก็อยากสั้นแน่นะ ดอยกระสั้นคือกันครับ นี่ครับผม เอาบานก่อน <laughs> บานมันอยากเละ โอ้ตีนไหมเปื่อนเบิดเอารถ นี่ครับสองดอก <laughs> สามไข่เลยครับตรงนี้ หมันเห็ดระโงกเลี้ยงดอกมันใหญ่แล้วพี่น้องครับ คุณผู้ชมเห็นบ่ เกิดเป็นแบบนี้ได้ไหมอุ้ยแตกงูยูเลย <laughs> โอ้ยเป็นตาสะอ่อนเอง เนี่ย อือ คือเกิดแบบนี้ เกิดมาก็บ่เคยเห็นพี่น้องครับเอ้า เป็นไข่ๆได้แต่ว่ากีมกีมมันขึ้นได้ไหมนี่ไหม นี่ เฮ้ย ไข่เห็ดระโงกทั้งนั้นอาจจะเป็นเห็ดระโงกเหลืองหรือเปล่าครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตเก็บด้วยครับผม ดอกแรกเลยครับ ขออนุญาตจีมเลยโอ้ย ฝังขี้ดินก็สิเลอะละแน่จักหน่อยละ เนี่ยป้าดจักไข่นี่ สองแล้วเด้อครับนี่ <laughs> สองไข่แล้ว สามไข่นี่อู้ตุดปูติดปีดอยู่เพิ่นขึ้นบ่ได้คือเดบู อุ้ย หลุดมือซ้ำ เพิ่นติดอยู่น้ำสอกหินน่ะนะขึ้นบ่ได้ครับพูนะ <laughs> โอ้ย ป่านฝังไว้เด้อมึงเนี่ย บืนบืนกันขึ้นมากเนี่ย <laughs> มันคือขี้กันคักแท้ อ้าถู กิมว่ามันในบักนุนเนี่ย เอ้ามันหน่วยเดียวกันตัวพี่น้องครับ เป็นหน่วยเดียวกันนี่ มันมันมันบุ่มขึ้นมา เนี่ยมันคาขี้หิน แล้วขึ้นบ่ได้ซะแล้ว โอ้ยเหลือละครับ <laughs> ดำเนี่ยก็ขออภัยด้วยครับผมอยู่ในขี้ดินเนาะเฮ็ดจังได ปาดกับปาดบ่ได้เอ้าเสร็จก่อน นี่เนี่ย ขออนุญาตวางนี่ก่อนเด้อ เก็บนี่อีกก่อน นี่ กิมรถ โอ้น่ะปาด ขับมัน ขับมันเกิดเป็นดอกดี คือสิสาบลาบอยู่พี่น้องมองนี้ครับ กดโพยดีเด้เนาะเกิด เกิดเป็นโมงสีบ้าเด้อมึงเนี่ยหนึ่ง เอานี่นับเป็นเป็นหนึ่งเนาะสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหน่วยครับโอ้ยมึงไง <laughs> ขนาดเกิดอยู่ในซอกหินก็ยังเดียวเห็นอยู่ ที่แรกก็บ่คิดว่าดอกพี่น้องว่ามันอัน เดี๋ยวเบิ่งไกลๆว่ามันหอยทากสินี่ มันเปียกหอย เปียกหอยทากว่าเบิ่งมันผลบ่แม่นครับเป็นไข่เห็ดระโงก <laughs> เอาสมทบอีกหนึ่งไข่ครับผมปัดโถปัดโถพี่น้องเอ้ยมาผู้เดียวมันมัน มันแหงมันแหง รถสวาเนี่ย ท่านผู้ชมก็คงจะเบื่อแล้วครับเบิ่งแต่เห็ดดินหลายเนาะ วันนี้จะเบิ่งเห็ดระโงกแล้วครับผมนี่งามๆฝากกดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องครับ ไปลุยกันต่อครับผม บัดนี้โมเมนต์มาพอเห็ดปวกแดงมาพี่น้องโอ้ย เห็ดปลวกเห็ดปลวก ไอ้ยะไอ้ยะ ของแท้อุ้ยแม่พูดเดียว คือหรูหราแท้บัดนี้พูดนะ อ้าทั่วหมูบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ ของแท้อีกแล้วผู้เดียวจนเปียเนี่ย อืมหมูใหญ่ นี่โอ้นี่ดอกหนึ่งมาขออนุญาตลุยได้พี่น้องครับไปเลย อยากเก็บดอกนี้ก่อนครับอุ้ย กิมก่อน อุ้ยอุ้ยอยู่เลิกเถอะ ปาดโอ้ยขาดซ้ำพี่น้องเอ้ย ขาดซ้ำครับดอกนี้ปวกเห็ดปวก โอ้ นี่ กิมย่างเดียวแล้ว ไอ้ปวกนี่ต้องจิ้มครับ โอ้ยเสียดายเนาะถึงเปีย เปียกับพ่อเปียเอา แต่ยังดียังพออยู่น้อย บ้านที่พ่อพอครับ โอ้ยเปีย เมื่อไหร่บ้าง เมื่อแล้ว ปาดโถ นี่ครับผม สุดยอดเห็ดปวกครับ มาปล่อยแล้วครับ ย่างมามาเจออีกแล้วเห็ดละโงกเหลืองครับผม พอจนได้ อุตส่าห์ย่างไปตั้งไกลพี่น้องเอ้ยวนไปวนมากับมาพออยู่ไกลๆที่ก็อยู่ นี่ครับอีกหนึ่งดอกครับผมเห็ดละโงกเหลือง